แต่มือเขาเนี่ยกวักรัวพี่แจ็คพร้อมกับหัวเขาเนี่ยพยักหน้าพร้อมกับมือ พร้อมกับมือที่เขากวักครับจังหวะตรง
อุ้ยน่ากลัวจังเลยว่ะ
กวัก
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมเกรซนะครับ เนื่องจากลงคลิป short ไปค่อนข้างที่จะหลายคลิปแล้วแต่เสียงตอบรับก็คือที่ดีๆเลยจะเป็นคลิป รีแอค คลิปตลก วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิป รีแอคชั่น คลิปตลกกันนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
เขาหันมาครับพี่แจ็ค ว่า แต่ว่าหัวเขาไม่หันมาครับ
อ่า
ซ้าย ลูกตาเขากอกมาทางผมครับกอกมาทางขวา
เฮ้ย อ่า
แบบชับเชือกแบบ มองด้วยหางตาครับพี่แจ็ค
อ่า
แต่เขาไม่เดินปกตินะครับพี่แจ็ค
ฮะ
เขาเดิน
เขาเดินยังไง
ก้าวข้างมาครับพี่แจ็ค
เดินก้าวข้างคือเดินฉลับข้างๆมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับพี่แจ็ค
เหมือนปูนะ
ใช่ครับพี่แจ็คเหมือนปูอย่างนั้นเลยครับพี่แจ็ค
เฮ้ย เออ
สักพักหนึ่งเขายกแขนด้านซ้ายเขาขึ้นมาครับพี่แจ็คแล้วเหยียดตรงพี่แจ็ค
แขนซ้ายเนาะยกแขนซ้ายขึ้นมา
แล้วมือเขาเนี่ยกวักครับพี่แจ็คแต่แขนเขาแข็งมากครับ
เออ
แขนเขาตึงพี่แจ็คแต่มือเขาเนี่ยก
ยังไงวะ
เออ
วักรัวพี่แจ็คพร้อมกับหัวเขาเนี่ยพยักหน้าพร้อมกับมือ
เออ
พร้อมกับมือที่เขากวักครับจังหวะตรง
อุ้ยน่ากลัวจังเลยว่ะ
กวักพร้อมกับมือกับหัวเขาอะครับพร้อมกันแล้วก็เร็วมากเลยครับคน
เฮ้ย เราต้องการขำ
อ่า
ธรรมดาทำไม่ได้แน่นอน
อ่าอ่าอ่า
ผมคิด
คลิปแรกก็เอาเลย เพื่อนๆฟัง The Ghost กันไหมครับ ช่วงนี้กำลังดังเลยนะ The Ghost อะ ไปดูคลิปที่2กันต่อ ตอแหลแบบใหม่แบบสับ
ตอแหล ตอแหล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 
คนในกองถ่ายเขากั้นขำกันได้ยังไงนะฮะ สองคลิปก็ เอาเหนื่อยแล้วเนี่ย ตู้กดน้ำที่โรงเรียนผม
นักเรียนทำอะไรอ่ะ กรอกน้ำตู้แบบนี้มันสะอาดเปล่า
ที่โรงเรียนสมัยก่อนจะเป็น
นี่เขามีรับรอง
ตู้กดน้ำแบบนี้
อ๋อโอเคโอเค
ตู้กินน้ำฟรี
ไหนลองเปิดดูดิ เปิดดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยอร่อยเชีย
อร่อย เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย พนักงานดีเด่น อ๋อ What the fuck? พนักงานดีเด่น ก็คือปกติเวลาเราเปิดคอมเนาะ Windows 10 มันชอบอัปเดตเอง จังหวะหัวหน้ามาเห็นพอดีก็คิดว่า Windows อัปเดตอยู่ที่ไหนได้ เปิดวิดีโอเรียบร้อยฮะ เฮ้ยน่าสนใจวิธีนี้น่าสนใจน่าสนใจ
พี่ผมแม่งเซ็งว่ะหัวหน้าสั่งงานเยอะ
ไหมวะ
ก็ผมอยากบ่นหัวหน้าไงแต่บ่นไม่ได้
บ่นได้ดิไม่บ่นไม่ได้วะ
จริงปะเนี่ย
เออไม่เชื่อใช่ปะเดี๋ยวกูทำให้ดู เฮ้ยไว้ งานนี่โอ้โหโคตรเยอะเลยโอ้กูเนี่ยทำกันไหวสุดยอดเฮ้ยกูเก็บไปทำคนเดียวเออจริงสุดยอดโอ้โหเหี้ยโอ้สั่งงาน
เป็นความในใจความในใจ
เงินเดือนแค่นี้เงินไหนเท่านี้เออสุดยอดไปเลย
เยี่ยจริง
MVP คลิปนี้ <laughs> เป็นความในใจ ไม่ทำไมวันนี้ขำง่ายจังวะ ไม่ต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ปกติเวลาเจอคลิปตลกก็จะไม่ค่อยขำนะ แต่วันนี้ขำทุกคลิปเลย ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ไปเดี๋ยวขออีกคลิปนึงเนาะแต่ก็พอก่อน
สภาพของศพที่กำลังขึ้นอืดแล้วห้อยอยู่
เมื่อกูนอนกับเพื่อนที่ฟัง The Ghost Radio ก่อนนอน
ยื่นมือมาบอกว่าช่วยหนูด้วย คนนั้นสตันอยู่งั้น
อ๋อ อ๋อ ก็คือก็จะมี คนที่จะชอบฟัง The Ghost เวลานอนนะเนาะ เพลินฟังเพลินๆฟังเพลินๆ แต่ผมฟังไม่ได้นะ ฟังนอนไม่หลับ <laughs> อ่ะไปดูต่อดูต่อ
เลยจนผมขึ้นไป สิ่งแรกที่ผมเห็นเลยคือ รอยของน้ำเลือดน้ำหนองที่กองเต็มพื้นเลย ไม่รู้คิดยังไงเหมือนกันผมเดินไปถึงผมเอามือไปแตะไอ้น้ำเลือดน้ำหนองนะ แล้วเอามาป้ายตาตัวเองสองข้างเลย
อ๋อ คนฟัง ไม่ได้นอนเอ้ยคนเปิดไม่ได้ฟังคนฟังไม่ได้เปิด <laughs> โอเค วันนี้ก็มา รีแอค ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ครั้งหน้า จะหาคลิปมาแล้วก็มา รีแอค ใหม่ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้าชอบ คลิปไหนอะไรไงก็ไป follow ไป follow กดติดตามได้ใน TikTok ของ เจ้าของคลิปเขาได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ ลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับบ๊ายบาย